กระบะฟอร์ดโฉมใหม่ป้ายแดงหล่อดำดุบ่เกรงใจผู้ใดกับค่างวดโคตรถูก 3,500 บาท เสี่ยยะบ้านท่าจัดให้ครับผม มาครับ นี่คือฟอร์ดตัวใหม่ป้ายแดงยกสูงปี 2022 เลขไมล์หลักหมื่นครับผม แม็กอัลลอยจากโรงงานแคปเปิดได้ภายในสวยกริบหน้าจงหน้าจอผ้าหลังคาบอถอดบอแกะพี่น้องบอเฉี่ยวบอชนบอตำบอตีลังกาบอพลิกคว่ำบอจมน้ำไลเนอร์สวยๆรถบ่มีริ้วบ่มีรอยบ่เคยบรรทุกของหนักบ่เคยแล่นงานบ่เคยทำมาหากินเพราะว่าออกมาแล้วปล่อยรถยึดเลยโอ้ยน่าเศร้าจริงๆนะไม่ทันได้ทำมาค้าขายไม่ได้ทันทำมาหากินเลยปล่อยรถยึดซะแล้วเอาไปฟรีดาวน์ผ่อน 3,500 บาท ภายในสวยกริบกุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction เลขไมล์ 49,000 โลจ้ะพี่น้องจ๋าโคตรสวยรับประกันเลยไม่ชนไม่คว่ำครับผม จบ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวสามารถซื้อได้ทุกอาชีพ ทั่วประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้เสี่ยยะจัดให้รับจบ0 บาทมาดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมสวยบ่พลิกคว่ำบ่หยังแน่นอน สติกเกอร์มอกอยู่ครบครับหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิม เครื่องแห้งๆนะกับ Ford Open Cab นะครับ ยกสูง High Leader ปี 2022 ครับผม จบ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว กับค่างวด 3,500 บาท 6 งวดแรก หลังจากนั้นค่างวดผ่อน7,000 8,000 ตลอดสัญญา เริ่มผ่อนมีนาคม 2567 เสี่ยยะจัดให้แชร์ไปครับผม แจ๋ว